สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ โอ้ย มากินอันเกี๊ยวนำกันนะคะเด้อเกี๊ยว เกี๊ยวค่ะเกี๊ยวขาตั้งกล้องบ่มีแล้วค่ะอนาถาเหลือเกินค่ะ เกี๊ยวเกี๊ยวค่ะนี่ละค่ะ นี่ค่ะมากินนำกันเด้อเพื่อน ค่ะบ่เห็นดอกขาตั้งกล้องก็มีอยู่แล้วใส่บ่ได้บ่ทันได้ซื้อใหม่เนาะเดี๋ยวเดี๋ยวถอนเงินซื้ออัน แบบดีๆเนาะ อันบ่ดีมันใส่ตั้งบ่ค่อยได้นะใส่บ่อยากตั้ง นี่มากินนำกันเด้อเกลียวเกลียวเกลียว อืม อืม เกี๊ยว ร้านเฮ็ดเด้อบ่ได้ไปซื้อมันเลยค่ะบ่ได้ไปซื้อเป็นถุงมากินเด้อ ร้านเฮ็ดเอา เขาซื้อแผ่นเกี๊ยวมาซื้อหมูซื้อหยังมาเขามาเฮ็ดเอาเนาะเนาะ อืม
ซื้อแคบหมูที่ไหนมาเนี่ย อร่อยจัง
ได้ยินร้านเขาดังเรื่องแคบหมูเลยซื้อมากินกับหน่องนี่แหละ
คิดถึงหน่องตลอดเลยนะ
อืม
เดือนหน้าถ้าออกรถใหม่ให้จะ
อืมกันนี้ค่ะเนี่ย
หน่องคนเดียว
อืม
ไม่คิดถึงหน่องแล้วคิดถึงใครล่ะ
ขาตั้งกล้องบ่มีเฮ็ดจั่งซี้เอาเนาะค่ะเนาะ
หวานตลอดเลยนะ
อืม
ตอนนี้ไม่สะดวกแค่นี้ก่อนนะ
ใช่เหรอพี่
เคี้ยวน้ำเคี้ยวน้ำ
ทำไมไม่คุยล่ะ
มันโทรมาโทรมาคุยเรื่องตึกก่อสร้างที่ชลบุรี โทรมาไม่รู้จักเวลาเวลาเลยเนาะ
ค่ะ งั้นไปกินกันต่อแล้วกัน เป็นอะไรอะพี่คันปากเหรอ
ใช่สงสัยยุงกัด
เออพี่
ไม่ได้กินโดนแล้วเด้เกี๊ยวนี่เกี๊ยวน้ำนี่ใส่บ่ได้กินโดนหลายเดือนแล้วเด้อ
ไม่ใช่เว้ย คนที่โทรมาชื่อเมียใหม่เป็นเด็กห้องฉันตอนนี้มันหนีตามลูกค้าไปแล้วโทรมาเอาเนี่ย
อืม
เมื่อกี้แกว่าอะไรนะ
นี่ค่ะเห็นปะ
ใช่แกอยู่กับเมียแก่ๆแกได้ยังไง เนี่ยฉันกำลังหาเด็กใหม่เพิ่มอยู่
ขอบคุณหลายๆนะคะเด้อขอจบคลิปเท่านี้ค่ะ ขออยากกินต่อเด้อค่ะเด้อขอบคุณหลายๆค่ะ ขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
ดีนะที่บอกกันตรงๆที่แกขับ